ดีด้วยครับผมนะ Jumboh Guitar Fire ครับผมนะใครนะครับที่อยากจะได้ไฟล์นะครับ VALETON นะ GP 200นะครับนี่เลยครับเราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ง่ายๆครับผมนะ add ไลน์นะครับที่เบอร์โทร 0831655688 นะครับ add ไลน์แล้วก็ผมจะจับไฟล์เนี้ยนะครับนะฮะ ที่อยู่ในโปรแกรมเนี้ยนะครับนี่เลยครับนี่คือหน้าตาของโปรแกรมนะครับ ก็คือโหลดเข้ามานะครับนะฮะโหลดจากไลน์นะครับเข้ามาสู่โปรแกรมดึงเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงให้ดูนะครับ จริงๆแล้วก็สามารถน่าจะดึงอย่างนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้เห็นไหม นะครับมันก็มานี่แล้วเห็นไหมสมมติว่าเห็นไหมง่ายมากๆเลยนะคุณไม่ต้องไปหมุนไปปรับอะไรเลยนะการโยนไฟล์นี่มันคือมันเป็นอะไรที่แบบ ง่ายมากสมมติว่าผมจะเอาเป็นเสียงอะไรเสียงโซโล่เสียงโซโล่นะครับอยู่แบงค์นี้นะครับดึงออกมาปึ๊บ มันก็ถามว่าคุณต้องการจะ วางไว้ที่คุณเลือกหรือเปล่าอะไรนี้นะครับวางเสียงนี้ไว้ที่คุณเลือกหรือเปล่าแค่นั้นเองก็กด continue แล้วก็กดโอเคนะครับเห็นไหม มันก็มาแล้วเสียงโซโล่นะครับแบบนี้แล้วหน้าตาเขาน่าใช้มากนี่ อะไรเห็นไหมครับโอ้โหแบบหน้าตาแบบ หรูหรา นะครับ นี่คือหน้าตาของโปรแกรมนะ หน้าตาโปรแกรมเขาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ นะครับ นี่ครับง่ายมากเลยเนี่ยนะ คุณใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีแค่ add ไลน์ โหลด ไม่ถึง5นาทีคุณได้เสียงแล้วได้เสียงเหมือนผมเลยเป๊ะเลยเพราะว่า ไฟล์พวกนี้นะครับมัน เขาเรียกว่ามันสำเร็จรูปมาแล้วเนาะก็ดึงเข้าไปได้เลยเนี่ยครับเห็นไหมง่ายๆเลยเนาะ โอเคนะครับผมจัดไปครับใครอยากได้ นะครับ add มาเลยครับเพียง999 บาทนะครับอุดหนุนกันไปเนาะผ่านมิกเซอร์ได้เลยจัดไปครับ